เป็นสุภาพบุรุษฮะ คือเราไม่ขับ นี่เห็นไหม เออ ก็เป็นสไตล์นี้กันเยอะ คือเราเนี่ยไม่ทำงาน คือเราเนี่ยมาเล่นอย่างเดียว เราป่วนครับไปทั่วแต่ก็ดีเหมือนกันฮะ สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ทางช่องส่วนตัวผมเองนะครับ วันนี้ อากาศดีๆนะครับ ผมขับรถ Suzuki XL7 นะครับ มา เขาใหญ่นะครับ แล้วก็จุดแวะพักจุดแรกคือที่นี่เลยนะครับ นี่ กินข้าวก่อน นะครับ เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย Mother Seno by เขาใหญ่ฟาร์ม อ่านถูกเปล่าหรือก็ไม่รู้อะนะครับ ไป
คุยได้เลย
ได้เลยพี่คุยได้ครับ
อ๋อจะบอกว่า เดี๋ยวเราขึ้นไปตอนนี้แล้วก็เดี๋ยวเราอยู่ชั้น3นะ
ครับพี่
โอเคเขาจะถามว่าวันเนี้ยที่จะถ่ายคิว ที่นู่นอ่ะอยากให้ใครช่วยมาถือกล้องหรือว่าถ่ายให้ไหม
อ๋อไม่มีพี่ผมถ่ายทีเดียวหมด
โอเคโอเค
เป็นเหมือน Vlog ไปครับพี่
โอเคได้เลยเพราะที่น่าจะมีตัว
ได้ครับ
display ที่เป็นตัวแต่งสวยๆมาให้อยู่ที่
อ๋อเป็นตัวแต่งใช่ไหมพี่
ร้านตรงนั้น ใช่
ได้เดี๋ยวดูอีกที
ได้
ได้ครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ ไม่เป็นไรข้างบน ครับ มากับซูซูกินะฮะ ก็ คือ XL7 ขับไปแล้ว ผมก็เลยแบบว่าได้ รีวิวไปหมดแล้วไงนะครับก็เลยมาชิวๆนะครับทำคลิปลงช่องตัวเองดีกว่า นะครับ เขามีเสื้อให้ด้วยนะเสื้ออย่างกับเด็กช่าง มื้อเที่ยงของเรา นี่ครับ ของผมนี่คือ pork chop นี่ โอ้โหมีดแบบว่า จริงๆเนี่ยเราต้องเขาบอกว่าเราเนี่ย ต้องกินซุปก่อนนะ มี ซุปด้วยนะคุณผู้ชมครับแต่ว่า จริงๆเราต้องทานซุปก่อนนะ ครับพี่ อันนี้เขาเรียก ซุปฟักทองหวานๆหน่อยไม่หวานมาก แต่ดีนะครับ มันมีซุปหัวกุ้งซุปอะไรไม่รู้อะผมเลือกซุปฟักทองเอาไว้ผมว่า <laughs> ไม่รู้จะเลือกอะไร แล้วว่า pork chop ออกให้ดูก่อน นี่ แล้วก็ อันนี้นี่ก้อนไม่ใหญ่เท่าไหร่ เดี๋ยวกินแล้วจะบอกโหแต่แบบอย่างนุ่มกดลงไป เนื้อตรงกลางนุ่มแล้วเพราะว่าเขาทำรอเราไว้แต่ตรงมันยังนุ่มอยู่ นี่ แล้วเราก็นี่ครับ จิ้มให้ดูครับ นี่ มา อืม อืม ดีมากเลยนะ คือแบบ ขนาดเขาทำไว้นานแล้วครับ มันยังมีแบบฉ่ำมันอะ แล้วก็ น้ำจิ้มนี่ก็โอเคด้วย ซอสเนี่ยแต่ว่าผมจะลองชิมเปล่าๆ อืม ถึงแล้ว ผมก็นั่งอย่างเดียวเลยไม่ขับเลยเนี่ยพอขับแล้วเราก็ปล่อยเป็นสุภาพบุรุษฮะคือเราไม่ขับเราก็ ไป
เป็นบรรยากาศแคมปิ้ง มองเพื่อจะเหนื่อยแล้ว ออกมา โดนด่าแน่นอน เมื่อกี้เส้นทางเนี่ยผมคิดเลยนะพี่ใหญ่ ครับผม โอ้โหเกิดรถแต่ไม่อยากมานี่เลี้ยวกลับไม่ไปอ่ะ กินกาแฟแล้วไม่ต้องเข้าถนนขนาดนั้น กลับไปไม่ต้องเข้าข้างล่างเลย ไม่เข้า ไม่เปลี่ยนร้าน เปลี่ยนร้านยอมทะเลาะเลยอ่ะ รถไฟได้ทุกที่ อันนี้คือจุดขายของเรานะครับ
อืม
ใช่ครับใช่ จะได้ไปบอกกันต่อครับว่ารถมันไปได้ ตั้งคลิปเลยครับ ไปเลย ครับล้างลึกลับครับพี่ ทุกคนก็จะเห็นเขารถก็จะเข้าถึงได้ ก่อนที่ว่าเสาร์อาทิตย์
ครับ
ที่ยังซีเว่นตรงครับ
แชร์ในตลาด เก็ต้องยอมรับนะครับว่าเราเองก็พอใจในเป้าการขายของเรา เพราะว่า XL7 เนี่ยเป้าการขายปีหนึ่งเราอยู่ที่ 3,500 คัน ตอนนี้เราขายประมาณ 2,400 คัน ตุลาคม
มาร่วมทริปนะครับกับ Suzuki นะครับนี่เขาก็เอารถแบบมาแต่งโชว์นะ มีเต็นท์ด้วยเห็นปะ ข้างบนเขาบอกว่า ลูกค้า XL7 นะครับก็จะเป็นแบบสไตล์แบบ adventure หน่อยๆรถคันนึงใช้ได้หลากหลายหน่อยนะครับจริงๆแล้วคนโสดก็ใช้เยอะนะครับหรือว่าคนที่แบบยังไม่มีลูกเนี่ยอันนี้ก็คือแต่งสติ๊กเกอร์มา rack หลังคานะครับ แล้วก็มีเต็นท์นี่แหละที่เป็นไฮไลท์นะครับตัวรถมันเหมาะสมอยู่แล้วไง นี่เห็นไหม มีบันไดมีเต็นท์นี่ นะ นี่เห็นไหม ก็เป็นสไตล์นี้กันเยอะนะครับเป็นสไตล์นี้เต็นท์นี่หลักแพงนะฮะ เป็นหมื่นกันกี่หมื่นผมไม่แน่ใจนะครับเอาเลยพี่เชิญเลยครับเชิญเลยครับ เราเนี่ย เราถ่ายได้หมด คือเราเนี่ยไม่ทำงาน คือเราเนี่ยมาเล่นอย่างเดียว ใครก็จะทำงานเราปล่อยเขาหมด นะครับ นี่เราก็แบบเล่นไปเรื่อย นะครับ งานการเราไม่ทำ เพราะว่า เราดูเขาอย่างเดียว
พี่ไผ่ครับพี่ไผ่นั่งเถิบมาตัวหนึ่งได้ไหม แค่กลัวมะพร้าวมันร่วงเพราะว่า
นี่เห็นไหมฮะ เขาก็ถ่ายเราเราก็ถ่ายเขา การเราไม่ทำครับ เรา เดินไปทั่ว นี่แก๊งซูซูกิมาเต็มไปหมด ใช่ครับพี่ สวิฟนี่ นะครับ ยอดขายเนี่ยเขาก็บอกว่า XL7 นะครับขายประมาณสัก 3,500 ไม่ใช่ขายไปยอดขายที่เขาตั้งเป้าไว้นะครับสัก 3,500 เพราะว่า ตั้งเป้าอาจจะดูแบบเอ้ยเหมือนมันไม่เยอะใช่ไหมครับแต่จริงๆผมว่าเยอะแล้วนะสำหรับรถในกลุ่มนี้นะครับ สถานการณ์เนี่ยมันดีขึ้นหลังจากโควิดไปมัน drop ไปเลยช่วงนั้นนะครับนี่ก็ดีขึ้น เขาก็เลยตั้งเป้าไว้ที่ 3,500 ผมว่าถึงอยู่แล้วแหละ นะครับยังมีพวกเซียสพวกอะไรพวกเนี้ย นะครับนี่ channel อื่นๆนะครับไปติดตามพี่ๆเขาได้นี่ตอนนี้พี่วิทิตจาก ออโต้ไทยแลนด์กำลังถ่ายอยู่นี่ พี่ทิตก็ถ่ายอยู่ ติดตามกันได้นะครับ นี่ นะ ก็ดีเหมือนกันนะครับ พอเราไม่ถ่ายเราป่วนเข้าไปด้วยเราก็ดีเหมือนกันฮะเหมือนเราแบบว่า นี่มาแล้วมาแล้วนี่ พี่เก๋หรือที่เรารู้จักกันในนามเจ๊เกียว ไอสปีด ไอสปีดเราส่องเขาอย่างเดียวครับ ไปติดตามมาได้นะครับ <laughs> ผมหน้าที่เป็น กล้องแคนดิด ให้พี่ๆทุกคน นี่ นะ งานการเราไม่ทำนะ นี่